RMUTP Live Inspire Your Life The Memory Podcast ทำงานอยู่บ้าน ขับรถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็สามารถสนุกไปกับ The Memory Podcast เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือดีๆให้กับทุกคน ได้มาเปิดหนังสือในดวงใจไปพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ The Memory Podcast ค่ะ Podcast ดีๆที่จะมีหนังสือดีๆนำมาแนะนำให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยเลยนะคะคุณผู้ฟังติดตามรับฟังฝนแล้วก็รายการ The Memory ได้ผ่านทาง YouTube นะคะได้ที่ RMUTP Live ค่ะ The Memory วันนี้นะคะก็มีหนังสือดีๆที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะหนังสือเล่มที่หยิบมาฝากกันในวันนี้มีชื่อว่า ทักษะความสุขค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะเขียนขึ้นโดยคุณนิ้วกลมนะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับความสุขในรูปแบบต่างๆในชีวิตของเรานะคะก็จะมีการนำข้อมูลนะคะมาจากพอดแคสต์ความสุขโดยสังเกตนะคะแล้วก็มีการนำข้อมูลจากหนังสือดีๆงานวิจัยนะคะแล้วก็บุคคลต่างๆมากมายรวบรวมเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีทั้งความคิดวิธีคิดนะคะวิธีปฏิบัติที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขจำนวนมากเลยนะคะที่รอเราอยู่ในเล่มนี้ค่ะแล้วก็ทำให้เรานั้นได้เข้าถึงความสุขได้ง่ายมากขึ้นด้วยและหลังจากที่อ่านไปแล้วนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องยกให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในใจที่ต้องกลับมาอ่านซ้ำอีกอย่างแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้เขาประกอบไปด้วย5ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวตนแล้วก็จิตใจ ส่วนที่2ค่ะงานและความหมายในส่วนที่3จะเป็นวิถีแห่งความสุขส่วนที่4เป็นความสัมพันธ์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นวิธีปฏิบัตินั่นเองฝนก็จะหยิบยกเรื่องต่างๆนำมาสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกแล้วว่าเต็มไปด้วยประโยคดีๆที่สร้างพลังบวกมากมายเลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองที่เกี่ยวกับความสุขได้มากขึ้นทางที่รู้มาก่อนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นความรู้ใหม่ก็มีเหมือนกันแต่ละบทแต่ละตอนค่ะเขาก็ได้เขียนเอาไว้มาแบบใช้ภาษาที่ดีมากน่าอ่านแล้วก็สละสลวยด้วยยังไงก็ ลองไปหามาอ่านดูนะคะแต่ว่าใครที่อยากจะลองหยั่งเชิงดูก่อนว่าเอ๊ะเล่มนี้จะเหมาะกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาฟังเรื่องราวแบบคร่าวๆนะคะที่ฝนหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟังคะถ้าหากว่า เราผ่านช่วงเวลาเด็กๆเล็กๆมานะคะเราก็จะได้รู้ว่าที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยหรือว่าคอร์สเรียนต่างๆนะคะเขาก็จะมีบทความมีหนังสือนะคะที่สอนถึงทักษะความจำเป็นในการทำงานเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่เมื่อไรก็ตามที่เราพูดถึงความสุขค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะมองแค่ว่ามันเป็นแค่อารมณ์เป็นแบบฟีลลิ่งเท่านั้นเองแต่ถ้าหากว่าเราเติมทักษะเข้าไปข้างหน้าเนี่ย เจ้าความรู้สึกนี้นะคะก็อาจจะต้องแบบถูกเหมือนกับจับต้องขึ้นมาได้แบบทันทีเลย ซึ่งความสุขนี้เราสามารถฝึกฝนได้ไม่ต่างอะไรจากการพูดภาษาการคำนวณหรือว่าทักษะอื่นๆเลยทีเดียวค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่น่าสนใจแล้วก็น่าอ่านมากๆหนังสือเล่มนี้นะคะเปรียบเสมือนกับไกด์ไลน์ที่เราได้ค้นหาความสุขในตัวเรานั่นเองค่ะวันนี้นะคะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนำมาเล่าให้ฟังกันอย่างแรกเลยค่ะเขาบอกว่าจงแยกให้ออกระหว่างความสนุกและความสุขค่ะ คุณผู้ฟังเคยไหมคะว่าเราใช้เวลาทั้งวันเนี่ยไถฟีดดู Facebook หรือว่าดู YouTube กันแบบไร้จุดหมายเลยเลื่อนลงรีเฟรชไปเรื่อยๆนะคะถ้าเจอคลิปตลกเนี่ยก็หัวเราะออกมาบ้างเจอรายการอะไรที่น่าสนใจก็กดเข้าไปดูแต่ว่าเมื่อมันจบลงแล้วอารมณ์ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะหลายคนเนี่ยเข้าใจนะคะว่าสนุกกับสุขเนี่ยมันคือเหมือนกันความจริงแล้วเนี่ยสองคำนี้คล้ายกันแต่ว่าก็ไม่เหมือนกันไปซะทีเดียวนะคะความสนุกเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบอื้อหวามีความตื่นเต้นแล้วก็ถ้าหากว่าเราลองวัดอุณหภูมิก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเราร้อนนะคะแต่ว่าจะอารมณ์พวกนี้เนี่ยจะเข้ามาแค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็หายไปในขณะที่ความสุขค่ะเปรียบเสมือนกับการเติมรูรั่วภายในจิตใจปลดปล่อยความคาดหวังออกไปนะคะก็ทำให้อุณหภูมิของเราเนี่ยเย็นสบายนั่นเองในช่วงเวลาสับสนค่ะและก็ต้องการตัดสินใจเลือกคำถามที่เราถามตัวเองบ่อยขึ้นก็คือสิ่งที่ทำที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือความสุขจริงๆหรือเปล่าและเราก็ใช้หัวใจเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะคอยวัดอุณหภูมิในใจของเราว่าเป็นยังไงจะได้ไม่หลงทางในความสนุกที่ไม่ได้ให้ความสุขกับตัวจริงๆของเรานั่นเองค่ะยังไงก็ลองไปอย่างเอาดูนะคะว่าความสุขของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ความสนุกของเราเป็นยังไงก็ต้องแยกให้ออกนะคะเพราะว่าแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันค่ะ มาถึงข้อต่อไปสิ่งต่างๆมักจะดีขึ้นเมื่อเรามองย้อนกลับไปค่ะ ทุกๆคนเนี่ยจะมี2ตัวตนในร่างเดียวกันนะคะนั่นก็คือตัวตนปัจจุบันที่กำลังเผชิญกับเรื่องราวอยู่ณตอนนั้นเวลานั้นค่ะกับตัวตนที่ผ่านการสะสมประสบการณ์ต่างๆมามากมายแล้วนะคะถ้าหากถามว่าคุณมีความสุขหรือเปล่า ตัวตนปัจจุบันมักจะตอบว่าไม่ค่อยพอใจกับชีวิตตอนนี้สักเท่าไหร่ แต่ตัวตนที่2ค่ะที่จะเลือกมองย้อนกลับไปในภาพรวมในชีวิตแล้ว ก็จะค้นพบว่าถึงจะเจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจระหว่างทางบ้าง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ผ่านมาได้ ดังนั้นถ้าเลือกต่อก็คงจะตอบว่าก็มีความสุขดีนะแล้วก็ยิ้มอ่อนๆใช่ไหมคะ สิ่งที่เราได้คืออย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าชีวิตมันไม่ดีค่ะ ถ้าถามตัวเองในปัจจุบันเราได้คำตอบแบบนี้เนี่ย ก็ลองหันไปถามตัวตนที่2ก่อนนะคะว่าเราอาจจะได้เจอความสุขอีกนับหมื่นนับพันเลยที่เราเนี่ยอาจจะถูกละเลยแล้วก็ลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ มันคงจะน่าเสียดายมากๆเลยถ้าหากว่าเราทิ้งความสุขทุกอย่างไปเพียงเพราะช่วงเวลาเดียวที่เราจมกับความทุกข์อยู่นั่นเองค่ะ อย่าไปซีเรียสที่จะเครียดบ้างนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าความเครียดเป็นศัตรูในการสร้างความทุกข์ให้กับชีวิตใช่ไหมคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขาเปลี่ยนให้เรามองใหม่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เขาชวนให้เรามองอีกมุมหนึ่งค่ะว่าความเครียดนั้นมันมีประโยชน์ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ มันช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเตรียมความพร้อมเมื่อเจอกับปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆด้วยนะคะ ความเครียดเนี่ยทำให้คนเราอ่อนโยนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อเกิดความเครียดแล้วเนี่ยร่างกายเขาก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนออกมากระตุ้นให้เราต้องการกำลังใจกลายเป็นคนที่เปิดเผยตัวตนมากขึ้นกล้าแสดงด้านอ่อนแอออกมานะคะแล้วก็ยังจะเป็นการตอบสนองของร่างกายเพื่อช่วยให้เรารับมือกับเรื่องแย่ๆได้ดีขึ้นนั่นเอง ความเครียดไม่น่ากลัวเลยค่ะแต่ความคิดว่าความเครียดน่ากลัวนั่นแหละค่ะที่น่ากลัวกว่านะคะแน่นอนเลยค่ะว่าการที่เรามีความเครียดไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนแต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนวิธีคิดสมัยที่มีต่อความเครียดได้ร่างกายของเราก็จะตอบสนองที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ของชีวิตเรานั่นเอง สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่ดีอย่างเรื่องความเครียดเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันรู้แบบนี้แล้วเนี่ยความเครียดก็คงน่ารักขึ้นอีกเยอะเลยใช่ไหมคะมาถึงข้อที่4กันบ้างค่ะข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าสะสมความสุขระหว่างทางค่ะทุกคนล้วนมียอดเขาของตัวเองที่ต้องไปพิชิตให้ได้สักวันใช่ไหมคะยอดเขานั้นอาจจะเป็นเป้าหมายการเงินการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยากลดน้ำหนักสัก5กิโลหรือว่าอะไรก็ได้นะคะยอดเขาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆบางยอดก็สูงชันมากเลยนะคะแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะปีนไปถึงได้ใน2หรือ3วันแน่ๆและระหว่างทางก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายและสุดท้ายค่ะคำถามก็คือว่าจากที่จุดปลายเท้าที่เราอยู่ตอนนี้ไปจนถึงปลายสุดของยอดเขาคุณเป็นคนประเภทไหนค่ะ เอาแต่ทุ่มเททำงานหนักจนลืมความสุข หรือว่าเสพสุขจนลืมปลายทาง หรือหมดอาลัยตายอยากกลับการเดินทาง หรือเก็บเกี่ยวความสุขทั้งระหว่างทางและณยอดเขา หลายคนชอบเร็วตรงนี้เหมือนกันนะคะ ในหนังสือความสุขเกิดจากที่มียอดเขาให้พิชิตค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้วย ไม่จำเป็นต้องถึงปลายทางก่อนแล้วจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าความสุขนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เราเริ่มก้าวเท้าเดินออกไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเตือนตัวเองตลอดเส้นทางค่ะ เพราะว่าบ่อยครั้งเลยที่ความทุกข์เกิดขึ้น เมื่อสายตามืดมัวนะคะ แต่ว่าเมื่อมองไปที่ยอดเขาแล้วก็พบว่ามันช่างห่างไกลเหลือเกินใช่ไหมคะ ซึ่งความห่างไกลนั่นเองค่ะ มันทำให้บั่นทอนจิตใจเราไปได้เยอะเลยนะคะ และเมื่อใจขาดกำลังทำให้ขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินก้าวต่อไปยังยอดเขานั้นได้ แต่ว่าสิ่งที่เราบอกตัวเองก็คือ ตามองที่ยอดเขาได้ แต่อย่าลืมไปนะคะว่าระหว่างทางก็มีความสวยงามซ่อนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเราต้องหามันให้เจอนะคะ สุดท้ายค่ะเขาบอกว่าให้ปีนจากหลุมความคิดลบด้วยจิตใจที่มั่นคงค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากสรุปทิ้งท้ายนะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะมีความสุขแค่ไหน แต่เมื่อก้าวขาลงไปในหลุมความคิดลบนะคะ มันก็จะพาให้เราเนี่ยดำดิ่งลงไปในหลุมนั้นทันทีเลย จนบางครั้งเนี่ยหลงลืมหน้าตาของความสุขไปเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงอีกหลุมหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยเผชิญหน้าเวลาไม่มั่นใจในตัวเอง นั่นก็คือหลุมหลบภัยนั่นเอง หรือว่าสถานที่หรืออาจจะเป็นผู้คนนะคะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกปลอดภัย อย่างเช่นพ่อแม่เพื่อนคนรักหรือว่าแม้กระทั่งตัวเองค่ะ คนที่มีความมั่นคงหนักแน่นทางจิตใจนะคะ เป็นคนที่มีหลุมหลบภัยเป็นของตัวเองแน่นอน เวลาที่เราผิดพลาดนะคะ ล้มลง คนเหล่านี้ก็จะสามารถลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาก็จะมีฐานที่มั่นคงในใจอยู่แล้วนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ คือคนที่เราอยากเป็น ล้มได้ลุกเป็นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดคุณค่าของใคร ยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็ปรบมือให้กับตัวเองได้ แม้ในวันที่ทำได้ยากที่สุดค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ความว่างเปล่าที่อาจจะเกิดขึ้นในใจของใครหลายคนนะคะ ก็อาจจะเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งในชีวิตเท่านั้นนะคะ เราไม่รู้เลยว่าพายุของความทุกข์ ความเศร้า แล้วก็ความว่างเปล่าเนี่ยจะถูกพัดพาเข้ามาในจิตใจของเราเมื่อไหร่ได้อีก และเรามั่นใจนะคะว่าเราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้น เพราะว่าหลังจากอ่านจบหนังสือเล่มนี้นะคะ หลายคนก็จะมีทักษะความสุขมากเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เป้าหมายของชีวิตนะคะ ไม่ใช่การพยายามไขว่คว้าหาความสุข หากแต่คือการปรับตัวได้เมื่อเป็นทุกข์มากกว่าค่ะ เห็นไหมคะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้บอกวิธีรับมือเอาไว้นะคะ ว่าเราจะสามารถสร้างความสุขได้ยังไง ซึ่งความสุขนั้นก็สามารถเป็นทักษะนะคะเราสามารถที่จะฝึกฝนได้เหมือนกัน อย่างเรื่องความเครียดเนี่ยฝนเห็นด้วยกับประเด็นในหนังสือเล่มนี้นะคะที่ก็บอกเอาไว้ว่าให้เรามองความเครียดใหม่มองความเครียดให้เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าความจริงแล้วอย่างที่เขาบอกเอาไว้ว่าเมื่อเรามีความเครียดฮอร์โมนก็ถูกหลั่งออกมาทำให้เราเนี่ยอาจจะเปิดเผยธาตุแท้ในเรื่องของความอ่อนแอออกมาได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราทุกคนมีหลุมหลบภัยของตัวเองนะคะบางคนอาจจะเป็นคนรอบข้างเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีหลุมหลบภัยเป็นของตัวเองได้ลองฝึกดูนะคะเวลาที่เรารู้สึกแบบไม่ดีเลยหรือว่าทำอะไรที่ผิดพลาดไปลองหลบมาพักทำใจเงียบๆคนเดียวนะคะให้ตัวเองเป็นหลุมหลบภัยเมื่อรู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะก็ค่อยก้าวเข้ามาออกไปสู่โลกใหม่นะคะปรับตัวให้ดีขึ้นเท่านี้เนี่ยเราก็จะอาจจะแบบปรับตัวให้เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะขวากหนามอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาทักษะความสุขในตัวเองอยู่นะคะก็ลองไปตามหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้หนังสืออ่านง่ายๆสบายๆนะคะหนังสือมีชื่อว่าทักษะความสุขของคุณนิ้วกลมไปตามหามาอ่านกันได้ตามร้านหนังสือออนไลน์แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ The Memory แล้วนะคะครั้งหน้าจะมีหนังสือดีๆเล่มไหนนำมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
RMUTP Live Inspire Your Life The Memory Podcast ทำงานอยู่บ้าน ขับรถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็สามารถสนุกไปกับ The Memory Podcast เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือดีๆให้กับทุกคน ได้มาเปิดหนังสือในดวงใจไปพร้อมๆกัน